อู้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ มาแล้วมาแล้ว โอ้ คอปคอ ดีไงเลย มาอยู่มาอยู่ ขึ้นมาพร้อมเดียวเลยโอ้ ปรากฏไงปรากฏไง โอ้ ซ้ำเดียวแล้วก็ไหมไง สบายดีท่านผู้ชม วันนี้พบกับช่อง Sok-U-Ha-Kin วันนี้สนใจก็สิพาทุกคนมา ใส่เบ็ดป้อม วันนี้ฮะ ซึ่งเฮ็ดเบ็ดป้อมใหม่ๆเลย เหยื่อก็สิเป็นขี้กระเดือนมื้อนี้เนาะ ก็คือเห็นละ บรรยากาศมื้อนี้ก็สิ เป็นน้ำขึ้นใหม่ น้ำขึ้นใหม่ เราก็เลย ลองใส่เบ็ดป้อมเบิ่งเพราะว่ามื้อนั้นใส่นี่ถือว่าถูกดีได้ แต่ สองสามมื้อนี้น้ำขึ้นหลายแห้ง สิมาลองใส่เบ็ดป้อมเบิ่งอีกครั้ง ฮะ เงินมาแต่ไส พู้นละทุกคนเลยเฮาสิ เข้าไปใส่เบ็ดเฮาในๆพู้นล่ะเข้าไปในกิ่วในทรง แล้วแล้วก็ตอนอยากเบ็ดเด้อบัดเด้อ มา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 ลุ้นนำกัน คุณเสือมียามเบ็ดยามมองโอ้มาขนาดคุณ อ๋อ มาลุ้นนำกันเบ็ด เมื่อคืนนี้ใส่อยู่แต่ แคมๆบัดมันนี้มาอยู่แต่กลางว่าง โอ้น้ำขึ้นหลายฮะ น้ำขึ้นหลายน้ำขึ้นหลายมาลุ้น ทางนี้เป็นอะไร อู้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ มาแล้วมาแล้ว โอ้ ขอบขอ ดีใหญ่เลย มาอยู่มาอยู่ โอ้เป็นเป็นเลย โอ้ มันมัน ใหญ่ใหญ่อยู่ ดีใหญ่เลย โอ้ เนาะเนาะผู้ลอยอยู่กลางวัง โอ้ป่าดึงไปกลางวังผู้มีผู้ ของแท้แหละค่ะ ดึงมาจากไหน โอ้มาเบิ่งโอ้ โอ้ป่าดึงมาเลยตัวนี้ จะได้ไหนจับ <laughs> โอ้ ป่ากด ป่าดึงจะออกกลางวัง โอ้ มานมานมานอยู่เด่น อือด่างนั้นก็ได้โยนโยนอยู่ คักอยู่แล้ว พาทุกคนไปเอา ไปทำกันเลย ทุกคนไปเบิ่งตัวนั้นกัน ไปลึกแค่ คือว่าป้อมจริงสติงมา ปลาอะไรปลาอะไร เนาะ ใหญ่ส่ำใด โอ้ สมพอแล้วมันยังรัก ทำไมนี่ จนลักป้อมไปป้อมมาเลยโอ้ เป็นใหญ่เลยนะนี่ ขึ้นบกไปขึ้นบกไป อืม นี่ โอ้ปลาคอปลาคอ สมพอแล้วมันใหญ่ มันดึงไปดึงมา พอจะไปไกลมันเห็น โอ้ มานมานมานพี่น้อย ใส่เบ็ดปลอมมาผลงานเบ็ดใหม่ได้เลยนี่ เบิ่ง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 ดังเบิ่งนำกันนี่ โอ้ดึงคักตรงเนี้ยเอาเอาเอาพุ่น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  โอ้ใหญ่สำใดเด้พุ่น ใหญ่สำใดใหญ่สำใด ลงนู่นมันดึง โอ้คันเบ็ดคันแห้งม่วนเลยพุ่นพุ่นพุ่นโอ้ ลกไปเลยบานนี่พุ่น โคตรอะไรหมอนี่เบิ่งมั้ง ใหญ่สำใดโอ้ยกระเดียวปลาใช่ ปลาละ แห้งขนาดเพิ่นนี่ก็ได้ โอ้ ปลาลาดปลาลาด แห้งแห้งแห้งเพิ่นนี่ก็ได้โอ้ จะลกขั้นไปเลย โอ้ กระเดียวปลาข้อได้ พุ่น แห้งแห้งแห้ง มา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 หอดดัง อู้ มันทุกคน ดึงดึงดึงเห็นบ่ เห็นบ่ดึงติงนึกนึกนึกเห็น โอ้ใส่มาแล้วมาแล้ว พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ขันเป็นเบ็ดคันเลย ม่วนอะไร มามาปลาเนี่ย ปลายังปลายัง โอ้ ปีนใหญ่เลยปลาข้างน้อยโอ้ ปลามาแล้วมาแล้วมาแล้วเครื่องปลาเครื่อง ขึ้นบกกัน กินข้างปลาแล้วเดี๋ยวนึง ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ลีลาบังลีลาเพิ่นนี่โอ้ฝุ่นขนาดฮอตบกเลย นี่ หนวดมันนี่ ปลาเครื่องกับกดมันจะคือเดี๋ยวนะทุกคนนะ แต่ปลาเครื่องมันหนวดยาว หางมันสีแดงๆเออโอ้ มันมันมัน โอ้ ปลาลาดปลาลาด ปลาลาดไงปลาลาดไง มันมันมัน ปุ่นปุ่นปุ่น โอ้ปุ่นดีน ใหญ่อยู่ได้ใหญ่อยู่ได้ โอ้ คักคัก ก็เดี๋ยวปลาอย่างดอก แห้งในปลาเนี่ยโอ้ งามเลย โอ้ฝนกระตกขนาดทุกคนเลย มัน จมจมจมด่างในก็ได้ ใช้มีอาการมีอาการ มีอาการแล้วขึ้นมาผมเดียวเลยโอ้ ปรากฏไงปรากฏไง โอ้ ซ้ำเดียวแล้วก็ไหม โอ้ โอ้ กินแค่ปากเด้อกดดิ โอ้ตัวใหญ่เลยทีเดียวได้เนี่ย มาแล้วมาแล้วมันนี่โอ้มวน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  คันเบ็ดคันแห้งมวนกูนี่ ทุกคนเลย เออท่านผู้ชม คันเบ็ดคันแห้งมวนกูนี่ อันนี้เป็นเพชรป้อมอันนี้ เมื่อกี้กระเดือนมันกินขึ้นมาเลยโอ้ใส่เดือน พยายามเบ็ดแถวตะพังสั้นๆนั่นเลย ปลาน้ำลายๆ มันจะเป็นอะไร เขาเขาเริ่มเข้ามาห่วยแล้วเห็นบอก เข้ามาห่วยแล้วทุกคนเอ้ย มามาด่างมันเป็นยังไง เพิ่นไง ดึงขึ้นมาเลย โอ้ ปลาเชี่ยง ปลาบู ปลาบูปลาบูปลาบู ขึ้นมาเทิงก่อน ง่ายอยู่เด้อทุกคนปลาบูซีนหลายได้ แถวเขตบ้านค่อยนี่มีหลายนะปลาบูเริ่มมี เขาใส่หม้อก็ได้ แต่ก่อนมาสู้มีได้มีแต่อยู่ห้วยลึกๆอันนี้ออกมาสู่ ห้วยน้อยเลยปลาบูโอ้ มันมัน งานใหญ่บริษัทงานบรรทุกสินค้านี่ตอนนี้ มามามาเบิ่งตามนี่คือว่าเข่งก็เข่งกัน ใส่แม่แล้วนี่ มาแล้วนี่ ถือบ่บ่ถือ มาลุ้นนำกันปลาหยัง โอ้ ปลาเครื่องน้อยปลาเครื่องน้อย ปลาเครื่องปลาเครื่อง มาแล้วมาแล้วมาเลย มีทุกด่างในน้ำกันทุกคน สังอันนี้อยู่ตะกลางวัง โอ้หลุดจากไม้นั่น ลมพัดบ่ ตายคักบาดนี่ ดึงไปกลางว่างบ่นี่ เดี๋ยวเอาไปเอาได้บาด โอ้ย ไปทางไหนนะพุ่นพุ่นพุ่น เห็นบ่โอ้ ป้อมเบ็ดคอย ซูมให้ทุกคนเบิ่ง โอ้โอ้ แก้ไปและบาดนี่ โอ้ แก้ไปไกลแท้ อย่างนี้ต้อง ได้ลอยน้ำเพิ่นแหละนี่ มึงเด้อขอเซตพิธีเดี๋ยวได้ไปเอาปลา ป้อมเบ็ดนะ แก้ไปเลยบะ ไม้เด้อบะ ใต้ไม้ โอ้โหได้ นี่กันนี่กัน โอ้ พอแล้วแก่เบ็ด โอ้ พอแล้ว แก่เบ็ด เบิ่งนี่ พุ่น อ๋อ สมพอละสมพอแล้วมันแก่ มาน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 ี่ โอ้ปลาคอ คอใหญ่คอใหญ่มามามาจามนกกันต่อ เขาฮอตในเลยทุกคนนะเขา กิ่วฮอตห้วยไปแล้วนี่ ต่อจาก เราได้ปลาข้อตัว มาทุกคน สายก็เข่งอยู่เลย แห้งที่ตลาดโอ้ น้อยสมน้อย เป็นไง สมควร ตลาดเอาเลย เบิ่งดาวนี่กันต่อ อีกบุหลายละ อีกห้าหกต่างสี่ต่างก็หมดละเบ็ดเอา สายเข่งมาชั้น เข่งลาบจ้า จม บ่ถึกเนาะตัวนี้เนาะ เอ้ยบ่ถึก เนี่ยนี่ผลงานนี่ผลงานโอ้ โอ้ย เก็บเข้ามาลูกเก็บเข้ามา ปลาคอได้ อ่า นี่ ปลาคอ หลานปลาคอมาเลย บักไม่ใหญ่ก็ไม่ โอ้ ปลากด ปลาหลาด เนาะผลงานไปใส่เป็ดปอบโอ้หมานอยู่หมานอยู่ หากินตามหมู่เฮือนนี่กะหมานหมานหมาน ห่างเลย ไข่ทองเลย โอ้ ตัวใหญ่เลย ปิ้ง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 ปลาพี่น้องเลย อ่าปิ้งบักคอใหญ่นี่แหละ มามากินเป็นบางกัน ปิ้งปลาคอใหญ่ จำเจ้าไปเลยโอ้ครับครับ